สามีนางร้ายดังร่วมเฟรมหมากณเดชน์หล่อสูสีกินกันไม่ลงจริงๆ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยเมื่อคุณแม่ลูกสองเนยโชติกาควงสามีสุดหล่อไฮโซอาร์มจันสิริไปร่วมฉลองยินดีให้กับนางเอกคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริที่เริ่มต้นสู่วัยเลข3ในงานวันนั้นจัดกันเล็กๆแต่บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขและรอยยิ้มทั้งเจ้าของงานและแขกที่มาร่วม และล่าสุดสาวเนยก็ได้เผยภาพสุดน่ารักสามีอาร์มร่วมเฟรมถ่ายภาพกับสองพระเอกดังอย่างณเดชน์คูกิมิยะและหมากปริญพร้อมแคปชั่นแซวคุณสาวว่าเอ็นดูความยืนกลางของพ่อนะฮ่าฮ่าเจอน้องๆมาตั้งแต่เด็กๆพ่อเขาปลื้มแหละเนาะเรายังปลื้มและดีใจกับน้องเลยงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันอย่างมากมาย